ละครสั้น FC เรื่อง พี่เลี้ยงใจร้าย ตีตี้ ตาต้า พี่จะไม่อยู่1 อาทิตย์นะจ๊ะ เป็นเด็กดี อย่าดื้อนะจ๊ะ เข้าใจไหม พี่เลี้ยงคนใหม่ ก็คงจะมาถึงวันนี้ใช่ไหมคะ คุณผู้หญิง คุณผู้ชาย ใช่ เดี๋ยวก็มาแล้ว เธอเอาเงินนี้ไปนะ แม่เธอป่วยไม่ใช่หรอ ต้องใช้เงินเยอะ รีบไป แม่หาย แล้วค่อยกลับก็ได้นะ เข้าใจไหม ขอบคุณคุณผู้หญิง และคุณผู้ชายมากนะคะ ถ้าแม่หนูหายเมื่อไหร่ หนูจะรีบกลับมาทันทีเลยนะคะ หนูสัญญาค่ะ ตีตี้ ตาต้า พี่เขาไปเยี่ยมแม่เขา เราอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวพี่เลี้ยงคนใหม่ก็มาแล้วลูก เข้าใจไหม พี่ไปก่อนนะคะ น้องตีตี้ ตาต้า คุณคะ พี่เลี้ยงคนใหม่ จะเป็นยังไงบ้างนะ ผมว่าก็น่าจะดีนะ ลองดูไปก่อนละกัน เรามีกล้องวงจรปิดนี่ ถ้าไม่ดีก็ค่อยเปลี่ยนคนละกัน ก็ขอให้ดี เหมือนพี่เลี้ยงคนเก่านะคะ ดูสิ ตีตี้ตาต้า ติดมากเลย แล้วเธอก็เป็นคนดีมาก ฉันยังชอบเลยนะคะ เนี่ยเหรอ บ้านที่ฉันจะมาเป็นพี่เลี้ยง โอ้โห ใหญ่อย่างกะวังแน่ สวยอ่ะ เกิดมายังไม่เคยอยู่บ้านดีๆแบบนี้เลย ต้องมีอะไรเล่นเยอะแน่ๆ โชคดีของฉันจริงๆ ที่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้ เฮ้ย เบื่อบ้านตัวเองจะตาย เล็กอย่างกับรังหนู โหยดูสิ มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ <coughs> ฉันต้องทำตัวดีๆ ฉันจะได้อยู่นานๆ โอ้ยสระว่ายน้ำ ดูสิ น่าลงเล่นชะมัดเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ หนูชื่อฝ้ายค่ะ สวัสดีจ้า ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ยิน นี่ ภรรยาของฉัน และนั่นก็ลูกของฉัน ตีตี้ ตาต้า เธอมาเป็นพี่เลี้ยง เธอเลี้ยงได้ใช่ไหม เด็ก2 คน ได้ค่ะ สบายมาก อยู่บ้านหนูก็เลี้ยงน้องแบบนี้ล่ะค่ะ มีตั้งหลายคน สบายอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้างั้นก็ฝากดูแลลูกของฉันด้วยนะ แล้วฉันจะกลับมาอาทิตย์หน้า เป็นยังไงบ้างคุณ เด็กคนนี้ คุณชอบหรือเปล่า ดูท่าทางแกใจดีนะ ก็คงต้องชอบแหละค่ะ เขามาเลี้ยงลูกให้เรานี่คะ ขอให้แกเลี้ยงลูกเราดีๆ เหมือนพี่เลี้ยงคนแรกก็พอ เธอช่างน่ารัก และใจดีกับลูกเรามากเลยนะคะ เด็กๆ ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ เล่นแตงโมเหรอ กำลังสนุกเลยใช่ไหมล่ะ งั้นก็เล่นต่อไปนะ เดี๋ยวพี่จะดูทีวีหน่อย ดูซิวันนี้มีรายการอะไรบ้าง โอ้ย สนุกเป็นบ้าเลย เฮ้ย ว่าแล้ว <laughs> ขำจนท้องแข็งไปหมดเลยอ่ะ หิวจังเลย บ้านผู้ดีเขามีอะไรกินกันบ้างนั้นเนี่ย นั่งก่อนนะ อย่าดื้อล่ะ พี่จะหาอะไรกินสักหน่อย หิวจะแย่อยู่แล้ว บ้านผู้ดี อุ๊ย จริงดิ มีกุ้งล็อบสเตอร์เหรอเนี่ย โอ้โห อยากกินมานานแล้ว ดูใน YouTube น้ำลายไหล วันนี้ได้กินสักทีนะ เป็นคนรวยเนี่ย มันดีจริงๆเลยนะ โอ้โห อยากกินอะไรก็ได้กิน ดูสิเฮ้ย สบายฉันล่ะ นี่ เล่นกันดีๆล่ะ ฉันกินข้าวแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อร่อยอ่ะ พรุ่งนี้จะกินอะไรต่อดีนะ ไม่สิไม่สิ อีกสักพักก็คงหิวแล้วล่ะ เฮ้ย สบายจริงๆเลย เอ้า ร้องทำไมกันน่ะ อยู่ดีๆก็ร้อง เงียบ เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าร้อง ขอร้องล่ะ เฮ้ย ฉันไม่ชอบเด็กร้องด้วยสิ หนวกหูชะมัดเลย นี่ ถ้าไม่หยุดร้อง ฉันจะไม่ให้กินนมนะ บอกไว้ซะก่อน ถ้าใครไม่หยุดร้อง ไม่ให้กินนมนะจ๊ะ เฮ้ย คนกำลังกินข้าวอยู่แท้ๆ ร้องขึ้นมาทำไมเนี่ย บอกแล้วใช่ไหม ถ้าใครร้อง จะไม่ให้กินนม หยุดเมื่อไหร่ และจะเอานมมาให้ นี่พวกเธอ พี่พูด ฟังบ้างหรือเปล่า เฮ้ย จะต้องให้ใช้ไม้แข็งเหรอ ไม่สิ ฉันจะต้องไม่ตี เดี๋ยวขึ้นแนว กลับมาโดนพ่อแม่เขาว่าอีก งั้นก็ร้องตามสบายเถอะ ฉันไม่สนใจแล้ว อุ๊ย มีคอมด้วย เล่นคอมดีกว่า คอมดีมากเลยนะเนี่ย ว่าแต่ เปิดยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ลองก่อนดีกว่า โอ้โห ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดเลยอะ โอ้ จินตลา ลุงพล มาเฟซกันเหรอเนี่ย อ้าว ลุงพลสู้ๆ หนูเป็น FC ลุงพลอยู่นะคะ เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้เจอลุงพลสักทีล่ะ อยากจะถ่ายรูปคู่จังเลย นี่พวกเธอเป็นชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่หยุดร้องกันอีกเหรอ เฮ้ย เสียงดีจริงๆ น่าจะมาร้องเพลงแทนลุงพลนะพวกเธอเนี่ย อ้าว หลับแล้วเหรอ เฮ้ย จะหลับง่ายก็ง่ายจริงๆ ว่าแต่ จะทำอะไรดีนะ เด็กๆหลับแล้ว หน้าที่ฉันก็หมดแล้ว ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า สำรวจบ้าน ว่ามีอะไรบ้าง บ้านช่องใหญ่โต หรูหรา สมฐานะ การเป็นผู้ดีจริงๆ ทำยังไงฉันจะได้มีเงินเยอะขนาดนี้ และซื้อบ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้บ้างนะ เตียงนอน สีชมพู ที่ฉันชอบเลย แบล็คพิงค์ชัดๆ เฮ้ย นอนก่อนดีกว่า ว่าแต่ กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้โห ฉันนอนจนตื่นขนาดนี้เลยเหรอ มืดแล้วนี่นา ดูทีวีก่อนดีกว่า เฮ้ย ดูช่องอะไรเนี่ย พี่ปอมี่ชาแนลเหรอ พี่เลี้ยงคนนี้ ปล่อยให้เด็กสองคน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวของตัวเอง ไม่สนใจแม้แต่น้อย ไม่ให้นม ไม่ให้ข้าว ไม่เล่นด้วย เด็กสองคนก็ต้องเล่นด้วยตัวเอง ทั้งหิว ทั้งเหงา แตงโมเหลือ จากเมื่อวาน เด็กน้อยทั้งสองคนคิดถึงพี่เลี้ยงคนเก่ามาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย หิวอีกแล้วอ่ะ ลงไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า อากาศดีจังเลย ตู้เสื้อผ้าเหรอ ลองชุดสวยๆดีกว่า โอ้โห ชุดราตรี ชาตินี้จะได้ใส่ไปไหนหรือเปล่านะ แล้วนี่ชุดอะไรนะชุดแต่งงานเหรอ โห สวยจัง เกิดมา เพิ่งจะเคยใส่เนี่ยแหละ ดีจริงๆเลยนะ คนรวย ขอยืมก่อนละกัน โอ้ยดูสิ ชุดแต่งงาน สวยมากเลย ฮึ ไปไหนกันแล้วน่ะ นี่พวกเธอ ชื่ออะไรนะ ติ ตาต้า อยู่ไหนเนี่ย อย่าบอกจมน้ำ ไม่นะ ฉันยังไม่อยากติดคุก เธออยู่ไหน โห ถ้าลูกเขาหายไป ฉันซวยแน่เลย เฮ้ย หลับอยู่ตรงนี้เอง ตกใจแทบแย่แน่ ถ้าเธอสองคนหายไป ฉันจะทำยังไงเนี่ย ติดคุกหัวโตแน่นอน ไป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  โอ้ย ตื่น ตื่น หิวนมใช่ไหม เดี๋ยวพี่หยิบให้นะ รอก่อน และอย่าร้องล่ะ กินเข้าไปให้หมด แล้วนอนตรงนี้นะ ถ้าไม่เชื่อ โดนแน่ พี่ขอกินข้าวก่อน โหย สเต็กปลาแซลมอน บ้านคนรวยเนี่ย เขามีทุกอย่างจริงๆนะ นี่อะไรอ่ะ ตับห่าน โหย อร่อยจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ย หลับกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวยุงกัด มันก็ไม่มียุงนี่นา ไปไปไปนอนให้เป็นที่เป็นทางหน่อยละกัน ขึ้นไปนอนสิ แต่อย่าร้องนะ เข้าใจปะ พี่บอกไม่ให้ร้องไง นมก็กินแล้วนี่นา จะร้องทำไมอีกเนี่ย เฮ้ย กว่าจะหลับได้นะ ฉันก็นอนกลางวันซะเยอะเลย เช็คเฟซก่อนดีกว่า อะไรกัน ไม่มีคนกดไลค์ให้เลยสักไลค์เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย แย่ วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลย เดี๋ยวคุณอาบน้ำ แล้วเราไปนอนกันดีกว่า เดี๋ยวขอเช็คกล้องก่อนนะ ว่าลูกของเรากำลังทำอะไรกันบ้าง ลูกเราเข้านอนแล้ว พี่เลี้ยงดีมากๆเลยนะเนี่ย นั่งเฝ้าลูกเรา ดูสิ เห็นแบบนี้คุณสบายใจแล้วใช่ไหม ว่าเราก็ได้พี่เลี้ยงที่ดี ตีตี้ตาต้า จะได้เป็นเด็กมีความสุข
ฉันขอดูลูกอีกทีได้ไหมคะ อือหือ เป็นพี่เลี้ยงที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะคุณ นั่งเฝ้าลูกด้วย